All Star Tower Defense อัปเดตแล้วครับ หลังจากห่างหายกันไปประมาณ สอง เดือนครับผม ตอนนี้มันอัปเดตแล้วฮะ
บล็อก ที เอช เติมเพชรอนิเมะ Defender เริ่มต้น สิบเก้า บาท ลิงก์ร้านอยู่ใน description มีบริการ map อื่นๆด้วย เช่น Blox Fruits Toilet Tower Defense Murder Mystery มี Robux ขายด้วยนะ อย่าลืมไปตามกันล่ะ
ในคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะมาสรุปอัปเดตแบบคร่าวๆนะครับผมซึ่งรายละเอียดบางอย่างนี่คือ ผมก็ยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้เล่นนะฮะเราต้องไปเล่นก่อนถึงจะรู้ว่ามันคืออะไรนะครับ เออ ประมาณนั้น อย่างแรกเลยนะครับในอัปเดตนี้นะครับ สิ่งที่เปลี่ยนไปเลยนะไอจังครับผม หน้าตาเปลี่ยนไปครับ กลายเป็นน้องมังกรเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค และนี่ก็เป็นตัวใหม่ที่อยู่ในตู้นะครับ เป็น ห้า ดาวนะครับ อีโว ได้เป็น หก ดาวได้นะฮะ ตัวนี้นะครับ Funny Valentine นะครับ อีโว ได้แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวใหม่นะครับ Wish Caster นะครับ อีโว ได้นะครับ นี่ อีกสิ่งหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาครับ ในอัปเดตนี้คือมี orb สองอันนะครับ orb ใหม่ สอง อัน อันแรกเนี่ยจะได้จาก raid ไฟนะครับ ลงแบบ extreme ซึ่งเอาไปใส่ตัวอะไรผมไม่รู้นะฮะ ส่วนอีก orb หนึ่งนะครับ สามารถไปซื้อได้ที่ไอ้ Gauntlet Shop นะฮะไอ้ตรงหมวดไอเซนนะครับผม ตรงนู้นนะฮะไปซื้อได้เลยนะครับผมราคา ห้าสิบ จี ครับ orb ก็จะมีหน้าตาแบบนี้ อ่า เป็น orb ที่ใส่ให้กับซูบารุนะครับ หรือมันในเกมชื่อซีโร่นะครับ นี่นะครับ เป็น orb ที่ใส่ให้ตัวนี้นะครับผม ก็สำหรับความสามารถของ orb นะครับ เพิ่มระยะ สามสิบ แล้วก็เพิ่ม damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือเพิ่ม damage เป็น สอง เท่านั่นเองนะฮะ ก็จะทำให้ซูบารุโหดขึ้น แล้วก็ระยะไกลขึ้นนะครับ สิ่งต่อมา raid ใหม่ครับผมสำหรับ raid ใหม่นะครับ นี่นี่ raid นี้นะฮะ นี่เลยครับ World Competition Raid อ่า raid นี้นะครับผมสำหรับ raid นี้ก็รายละเอียดเป็นยังไง ผมยังไม่รู้นะครับ ยังไม่ได้ลงนะครับผมก็เดี๋ยวค่อยดูในคลิปสอนลง raid ละกัน แล้วก็หอนะครับ หอร้อยชั้นยังไม่รีนะครับ ยังเป็นหอเดิมอยู่นะครับ ใครอยากได้ตัวก็ยังไปฟาร์มได้นะครับ Star Pass ครับ ต่อเวลาอีก สาม วันครับ ใครยังไม่ได้รับรีบรับเลย ใครยังไม่ได้ฟาร์มรีบฟาร์มนะครับ ฟาร์มตั้งแต่ตอนนี้ยังทันนะครับ คุณผู้ชมรีบฟาร์มซะ โอเค สิ่งต่อไปเดี๋ยวผมไปพาดูไปดูข้อมูลใน Discord ละกัน สิ่งที่เพิ่มมา หลังจากนี้คือผมไม่สามารถเอาของผมให้ดูได้แล้ว เพราะว่าผมยังไม่มีสิ่งที่เป็นอะไรใหม่ๆนะฮะ โอเค เราเข้ามาอยู่ในหน้า Discord นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลอัปเดต log นะครับผม อ่า เป็นข้อมูลการอัปเดตว่าทำอะไรมาบ้างนะครับสอง new code นะครับ อ่า มีโค้ดใหม่นะครับ ก็ใครยังไม่รู้นะครับ ก็เดี๋ยวผมขึ้นบนหน้าจอตัวใหญ่ๆให้นะครับ นี่เลยนะฮะ นี่นะครับผม ก็อันนี้คือโค้ดนะครับ เอส บี อาร์ อัปเดต โอ เอ็ม จี อัปเดต สองพันยี่สิบสี่ ของรางวัลก็ตามนี้นะครับผม on ห้า นาทีแล้วก็ สิบ นาทีนะครับ เลเวล สี่สิบ กับ แปดสิบ นะครับผมสอง unit code นะครับ อันนี้จะเป็นโค้ดที่ได้จากช่อง Day Day แล้วก็ช่อง King Luffy นะครับ ก็ไปเอาจากช่องนั้นนะครับผมสอง orb ใหม่นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับ เป็น orb ที่ได้จาก raid ไฟแล้วก็เป็น orb ที่ได้จากการ raid shop นะครับผมใส่ให้ซูบารุนะฮะ ส่วนใน orb เนี่ย U Universal Orb อันนี้มันไม่บอกนะครับว่าใส่ตัวอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ผมยังไม่มีด้วยอืมเดี๋ยวไว้ค่อยไปลงแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน แล้วก็มีตู้ Stardust ใหม่ด้วยนะครับ เป็นโจคิดนะครับ เออ ก็คือมันจะได้เป็นกะโหลกนะครับ แล้วก็เอาเอากะโหลกมา อีโวเป็นโจคิดนะครับผมหน้าตาก็นี่ครับกะโหลก อีโวเป็นตัวนี้นะฮะ อ่า ประมาณนั้น แล้วก็มีตู้ Stardust rerun กลับมาด้วยนะครับ พวกซูคุนะอะไรพวกนี้ก็กลับมานะครับผมใครอยากได้ไปสุ่มกันได้ raid ใหม่อันนี้ก็พาไปดูมาแล้วนะครับผม ซึ่ง raid ใหม่จะ drop เป็น Ball Breaker นะครับ แล้วเจ้า Ball Breaker เนี่ยมันจะ evo ได้นะครับ เป็น Spin Master นะครับผม โซนใหม่นะครับป่ะเดี๋ยวผมพาไปดูนะฮะ โซนใหม่ Depraved Demon Zone นะฮะ นี่นะครับ โซนใหม่นะครับ ชื่อนี้เลยนะครับ โอเค ส่วนเรื่องรายละเอียดในโซนนั้นก็เดี๋ยวค่อยว่ากันในคลิปของของ raid เนาะ คลิปนี้เราไปแบบไวๆฮะสำหรับเจ้าโจคิดนะครับที่ evo จากกะโหลกนะครับ มี Blessing ด้วยนะครับ Spin Master ก็มี Blessing นะครับ evo จาก Ball Breaker นะครับ ซึ่ง Ball Breaker เนี่ยมันจะ drop จาก raid อารมณ์เหมือนเข็มฉีดยาที่มัน evo ได้อะอ่า มัน feel เดียวกัน ผมไม่แน่ใจนะ ผมก็ยังไม่ได้ลองลงนะ แต่ผมเข้าใจว่าเป็นแบบนั้นนะครับ โอเค ใคร แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เปิดได้นะครับ Enchant Rotation Status Effect อ่า มี Status Effect ใหม่นะครับ ก็คือสถานะใหม่นะครับ Enchant Rotation Rotation นี่ก็คือเกี่ยวกับการแบบหมุนๆนะฮะ ส่วน Enchant จะเป็นเรื่องธาตุหมุนธาตุเหรอ สุ่มธาตุเหรอ หรืออะไรยังไงไม่ไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะ ก็ประมาณนั้น New Status Effect อ่า สถานะใหม่นะครับ Redirection คำว่า Direction นี่ก็คือเหมือนแบบเป็นแบบทิศทางอ่ะ อ่า Redirection ก็คือแบบเหมือนเปลี่ยนทิศอะไรอย่างเงี้ย Reset ทิศทาง ซึ่งมันจะเกี่ยวกับ ผมว่าสองอันเนี้ยมีความเกี่ยวข้องกัน Rotation กับ Redirection เนี่ย เออ มัน มันมีความเกี่ยวข้องกัน แล้วก็อาจจะเกี่ยวข้องกับไอ Spin Master เป็นไปได้ว่าสถานะใหม่เนี่ยน่าจะมาจากเจ้าตัว Spin Master นะ ผมคิดว่า อันนี้ไม่รู้นะ คือเดาล้วนๆ เพราะว่าผมก็ยังไม่ได้เห็นของจริงนะครับ ยังไม่ได้ลองนะครับ New Clone Mechanic Ability Add อ่า มี mechanic การโคลนแบบใหม่นะครับ New Sacrifice Mechanic Ability Sacrifice เนี่ย มันมันคือการแบบบูชายัญน่ะ คุณผู้ชม เออ ประมาณนั้นน่ะ มี mechanic การบูชายัญอะไรประมาณเนี้ย แปลผิดขออภัยนะฮะ อันนี้คือแบบแปลจากความเข้าใจเนาะ พอดีแบบผมไม่ค่อยเก่งภาษาไทยอะครับ เออ มันก็มีแปลผิดแปลถูกบ้างกันนะ อย่าว่ากัน New Death Dealing Status Effect เป็นสถานะจากเจ้าตัว ห้า ดาวในตู้ตัวใหม่แน่นอนนะฮะ เพราะว่าตัว ห้า ดาวมัน evo เป็นตัวนี้นะครับ Death Dealing ไอตัวตัวขาวๆอะไม่แน่ใจว่าใช่ไอเซนไหมนะ คือมันหน้าเหมือนไอเซนอะเนี่ยไอตัวเนี้ย นี่ไง evo เป็น Death Dealing เห็นปะเออ เพราะฉะนั้นสถานะใหม่ก็ต้องอันนี้แหละ Senility Status Effect อันนี้ก็เป็นสถานะใหม่อีกแล้วเรียกได้ว่าแบบเป็นอัปเดตแห่งสถานะใหม่เลยนะคุณผู้ชม mechanic ใหม่เพิ่มเข้ามา โอ้โหหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหก mechanic ใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะครับ โอ้โห อัดแน่นเลย โอเค โจคิด โจคิดก็ไอตัวที่ evo จากกะโหลกนะครับ มี skill นะครับ Ultimate Patriot อันนี้ก็คือ Funny Valentine นะครับ ร่าง หก ดาว มี skill นะครับ Ability for the Death Dealer Death Dealer ก็คือไอตัวไอเซนเมื่อกี้แหละ อ่า มี skill นะครับ Ability หนึ่ง สอง for Spin Master นะครับ Spin Master ก็คือที่ E ที่ Evo จากของ Evo อีกทีหนึ่งอะนะ ที่ drop จาก raid อะอ่า มี skill หนึ่ง and one and two ก็คือมีสอง skill อ่ะ ง่ายๆเลย ถ้างั้นสอง skill เนี้ยผมเดาว่ามันคือ Enchant Rotation กับ Redirection แน่นอน ผมมั่นใจ เพราะว่าคือแค่ชื่อมันก็เกี่ยวข้องกันแล้วอะนะ Ability for with Betrayer โอเค ไอ Betrayer นะครับ มี skill นะครับ Betrayer ก็คือตัวหัวม่วงนะครับ ตัวหัวม่วงเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเนี่ย Betrayer ก็คือตัวนี้นะครับผม ภาพมันอาจจะดูยากนิดนึงนะ ผมขี้เกียจปรับขนาดจอ โอเค ประมาณนี้ นี่นะ Betrayer เป็นร่างอ่าหกดาวนะฮะ นั่นแหละร่างหกดาวมันจะมี skill นะคุณผู้ชม แล้วก็ ability for Ant King Ant King ก็คือราชามดนะครับ ตัวจาก Star Pass นะครับผม อ่า มี skill นะครับ No Life Unit add เอ่อ unit ไม่มีชีวิต เพิ่ม unit ไม่มีชีวิตมันคืออะไรวะ อ่ะ อันนี้ อันนี้คือผมไม่เข้าใจนะฮะคุณผู้ชม งงเลยอะไรคือ no life unit add เอาเป็นว่าเราข้ามตรงนี้ไปก่อนนะฮะ <laughs> งง เดี๋ยวผมเข้าใจเมื่อไหร่ผมค่อยมาบอกแล้วกัน Obtain Evo Material Corp Piece โอเค ก็คือเก็บชิ้นส่วน Evo นะครับผม ไอ้เจ้าขอบเนี่ย อ่า Corpse Heart นะครับ ได้จาก New Raid นะครับผม Corpse Ear หูนะฮะ หูได้จาก Mission หก Extreme of Where It All Began ก็คือให้ลงด่านที่ หก แบบ Extreme นะครับ ใน story นาเมกนะ ถ้าผมคิดไม่ผิดนะ แล้วก็หูด่านที่ หก story Leopard Leopard นี่ Leopard เนี่ยก็คือเป็น story สามนะครับคุณผู้ชมเนี่ย Leopard อันนี้ เอ โอ ที ก็ Attack on Titan นะฮะ ด่าน Attack on Titan อันนี้ด่าน Hunter นะครับ อันนี้คือเป็นความเข้าใจของผมเองนะครับ ผมยังไม่ได้ลองนะครับ ก็ถ้าผิดขออภัยด้วย แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้น ผมน่าจะเข้าใจไม่ผิดหรอก เพราะเนี่ยมันก็ mission หก Extreme ถ้ามันไม่ใช่ก็ไม่รู้ว่าแม่งคือที่ไหนแล้ว เอาจริงๆ <laughs> Fix only เจ็ด star Ant King ก็อันนี้ความหมายก็คือ แก้เฉพาะ เจ็ด ดาวไอราชามดนะครับ หมายความว่าปู่เนเทโร่ยังไม่ได้แก้นะครับ เจ็ด ดาวปู่เนเทโร่ยังไม่ได้แก้ อ่า แล้วก็อันนี้ก็เป็น buff นะครับผม buff จูจูสุประมาณ สองสาม ตัวนะฮะ ตัวนี้ผมจำไม่ได้ว่ามันคือตัวอะไรนะครับ Sorcerer Evil อ่า ตัวนี้ผมมีอยู่ อ่า Sorcerer Evil ก็คือเจ้าตัวนี้นะครับผม อ่า เกโทใช่ไหม น่าจะใช่ เออโอเคก็ buff เกโทมานะ ไม่รู้ buff ทำไมนะโอ้ย buff คีระด้วยนะครับ โทกุตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันคือตัวอะไรนะครับ ผมบอกตรงว่านึกไม่ออก ผมมีไหมอ่า ผมมีด้วยนะฮะ ก็คือ buff ตัวนี้นะครับผม buff คีระนะครับผม buff Sword Alternative Sword Alternative ตัวนี้ก็คือเซเบอร์นะครับเซเบอร์ล่างล่างหกดาว อ่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าผมจำไม่ผิดจำผิดขออภัยนะครับ อันนี้นารูโตะ เอส เอส กับซาสึเกะ เอส เอส ตัวนี้จะเป็นซาสึเกะกับนารูโตะจาก Star Pass นะครับผม นี่นะครับ นี่เป็นจาก Star Pass นะครับ ใครมีก็ได้รับ buff มานะครับ เอามาเล่นกัน คุราปิก้าครับผม คุราปิก้าได้รับ buff มานะครับผม แล้วก็เคลฟฟูนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็น ไอสองพี่น้องไอ้นั่นน่ะจากที่มันคล้ายๆโบลี่อ่ะตัวผู้หญิงอ่ะที่มันเออมันรวมร่างกันได้อ่ะนั่นแหละอ่าก็ buff มานะครับผมแต่ว่าอันนี้ผมให้ดูไม่ได้เพราะผมไม่มีโอเคในอัปเดตก็มีประมาณนี้นะครับผม อ่าใครมีใครลืมอะไรไหมลืมสงสัยอะไรตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้แล้วกัน ก็ผมคิดว่าผมน่าจะ อธิบายทั้งหมดในสิ่งที่ผมพอจะเดาได้แล้วพอจะรู้แล้วนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยอาจจะต้องรอวิกิหรือไปลองเล่นเองนะครับอย่างเช่น ไอ Enchant Rotation อย่างพวก mechanic ใหม่เนี่ยอาจจะต้องรอวิกิก่อนเออแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่ามันเป็นยังไงเนาะ ส่วนอันนี้นะครับ No Life Unit Add อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะครับอาจจะเป็น อ่า unit ไม่มีชีวิตอะคือคือมันคืออะไรอะกูไม่เข้าใจเหมือนกัน <laughs> งงฮะ unit ไม่มีชีวิตโอเคทั้งหมดทั้งมวลก็มีแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับอัปเดตนี้ก็ ถามว่าอัปเดตใหญ่ไหมก็ไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่ามีสิ่งต่างๆที่เพิ่มเข้ามาค่อนข้างจะแบบซับซ้อนอยู่นะมี mechanic ใหม่เพิ่มเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ถือว่าเฟี้ยวอยู่ไข่แปดสิบเปิดได้ นั่นแหละคือ ไอ้พวกของอะไรพวกนี้จริงๆผมไม่ค่อยสนใจอะไรมากมายหรอกสิ่งที่ผมสนใจคือ mechanic ใหม่ครับผมอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะทำให้เกมเนี่ยมันเปลี่ยนไปได้ขนาดไหนนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้มีแต่เพียงเท่านี้ครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยและถ้าใครสงสัยอะไรยังไงก็เดี๋ยวไว้ไปคุยกันในไลฟ์สิ <laughs> ก็ถ้าใครสงสัยอะไรก็เดี๋ยวไว้ไปคุยกันใน live stream ไลฟ์สดนะครับผมเออค่อยไปคุยกันในนั้นนะ ในนี้ก็ดูไว้แค่คร่าวๆพอโอเคนะเผื่อใครแบบตกหล่นอะไรไปอะไรอย่างเงี้ยก็นั่นแหละ อย่างที่บอก Star Pass เพิ่มเวลาหอคอยยังไม่รี แล้วก็ ตัว Star Pass ตอนนี้ปู่เนเทโลยังใช้ไม่ได้ โอเคนะก็ประมาณนี้ ส่วนอื่นๆที่เพิ่มเข้ามาใหม่ก็ตามที่ผมว่าไปนั่นแหละครับโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย